รองเท้าหนังสุดคูลที่เกิดขึ้นจากคุณหมอกับแบรนด์ ด็อกเตอร์มาตินครับ สวัสดีครับลุคคลิปนี้ครับเรามาพูดถึงเรื่องราวทางแฟชั่นกันบ้างดีกว่าครับกับแบรนด์รองเท้าหนังสุดเท่อย่าง ด็อกเตอร์มาตินครับรองเท้าหนังที่เกิดขึ้นจากอุบัติเหตุ แล้วก็เกิดขึ้นจากคุณหมอครับและที่สำคัญครับเป็นรองเท้าคู่แรกที่ทุกคนควรมีครับผมเองนะก็เป็นคนหนึ่งที่ใส่รองเท้า ด็อกเตอร์มาตินเหมือนกันเนี่ยคู่นี้ใส่มาเจ็ดปีแล้วถึกทนมากลุยกับผมไปในทุกที่ตั้งแต่ตอนเรียนจนวัยทำงานเลยก็ใส่ไปเที่ยวเหนือเที่ยวใต้เที่ยวต่างประเทศก็มีเป็นรองเท้าที่ใส่สบายแล้วก็สามารถแต่งตัวได้หลากหลายโอกาสครับซึ่งผมก็จะแนะนำเพื่อนๆหรือคนรอบตัวว่าถ้าเกิดไม่รู้จะซื้อรองเท้าหนังคู่ไหนเนี่ยหรือแบรนด์อะไรดีผมจะแนะนำ ด็อกเตอร์มาตินครับแล้วในวันนี้ผมจะมาอธิบายว่าทำไมมันถึงต้องเป็น ด็อกเตอร์มาติน ด็อกเตอร์มาตินครับเป็นแบรนด์รองเท้าจากประเทศอังกฤษครับที่ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งเก้าสี่เจ็ด ครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางแบรนด์มีจุดเริ่มต้นมาจากคุณหมอชาวเยอรมันครับที่ชื่อว่าคราวมาตินซึ่งคุณหมอคนนี้เขาเป็นคุณหมอที่รักษาทหารในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองมันมีช่วงพักร้อนนะครับคุณหมอคนนี้เขาไปเที่ยวที่เทือกเขาเอลฟ์แล้วก็ไปเล่นสกีที่นั่นปรากฏว่าเขาเกิดอุบัติเหตุครับขาเขาเนี่ยแบบว่าพลิกแพลงแล้วก็ไม่สามารถแบบเดินได้ในระยะหนึ่งและเนื่องจากตัวเขาเองที่เป็นคุณหมอเนี่ยเขาก็จะรู้ใช่ไหมว่ารองเท้าแบบไหนเนี่ยที่จะใส่แล้วสบายกับเท้าตัวเองบวกกับเขาเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ครับเขาก็เลยออกแบบดีไซน์ตัวรองเท้าแล้วก็พื้นรองเท้าเนี่ยให้มันมีความแบบใส่สบายกับเท้าของตัวเองแล้วก็สามารถใส่แล้วช่วยเรื่องสุขภาพของเท้าอีกด้วยคุณหมอเขาก็ไปคิดค้นนวัตกรรมชิ้นหนึ่งขึ้นมาครับมันชื่อว่า Air Cushion Sole เป็นพื้นรองเท้าที่สามารถเหมือนมีอากาศลอดผ่านเข้าไปข้างในทำให้ตัวรองเท้ากับพื้นรองเท้าเนี่ยใส่สบายขึ้นนุ่มขึ้นเหมือนแบบว่าเดินอยู่บนอากาศอะไรเงี้ยเพราะมันสบายเท้ามากซึ่งไอแผ่นอันเนี้ยมันทำมาจากยางแบบว่าตอนแรกเขาใช้วัสดุทั่วไปอ่ะเป็นยางแบบยางรถยนต์บางๆอะไรเงี้ยเอามาเจาะรูเอามาเย็บซ้อนกันมาทำเป็นพื้นรองเท้าครับปรากฏว่ามันใส่สบายมากแล้วมันก็ดีมากๆสำหรับคุณหมอครับคุณหมอก็เลยตั้งใจว่าเฮ้ยเขาจะทำพื้นรองเท้าอ่ะออกขายให้กับคนทั่วไปเพื่อที่จะรักษาสุขภาพเท้าแล้วก็มีสุขภาพที่ดีในการเดินอะไรอย่างเงี้ยพอสงครามโลกจบลงครับคุณหมอคนนี้เขาก็จับมือกับเพื่อนที่เป็นวิศวกรมาออกแบบตัวพื้นรองเท้าใหม่แล้วก็วางขายในประเทศเยอรมันครับในประเทศเยอรมันเนี่ยแบรนด์รองเท้าของคุณหมอเนี่ยก็ ได้รับความนิยมดีเลย มีคนเยอะแยะมากมายใส่ แล้วคุณหมอเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยแบรนด์มันน่าจะโตได้มากกว่านี้นะ คุณหมอก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นน่ะเขาจะหาแบรนด์หาบริษัทที่ผลิตรองเท้าอย่างจริงๆจังๆอ่ะมาพัฒนารองเท้าของเขาเพื่อให้มันดียิ่งขึ้น ขายดียิ่งขึ้น มีการตลาดมี marketing เพื่อให้มันแบบว่าก้าวไปสู่ระดับโลกได้ คุณหมอกับเพื่อนชาววิศวกรเนี่ยก็ลงประกาศในนิตยสารแบบว่าแฟชั่นทั่วโลกเลยว่าเฮ้ยมันมีรองเท้าแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะ จนเมื่อปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ ครับมีบริษัทจากประเทศอังกฤษเนี่ยชื่อว่า The Gris Company เนี่ยมาเห็นนวัตกรรมสุดล้ำอันนี้ครับแล้วก็ตัดสินใจเซ็นสัญญาครับซื้อบริษัทของคลาวมาสตินเนี่ยไปพัฒนาต่อครับแล้วก็ไปจัดจำหน่ายในประเทศอังกฤษไปผลิตในประเทศอังกฤษหมดเลย และในวันที่ หนึ่ง เมษายนปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ ครับทางแบรนด์เนี่ยก็ปล่อยรองเท้าคู่แรกออกมาครับกับดรมาติน หนึ่งสี่หกศูนย์ ครับก็คือวันที่ หนึ่ง เมษายน หนึ่งเก้าหกศูนย์ นั่นเอง นี่อย่างที่ผมใส่อยู่เลยเป็นรองเท้าทรงบูทมีเชือกแปดรูแล้วก็มีแบบว่าเชือกสีเหลืองแล้วก็มีคล้ายๆแบบว่าหูหิ้วข้างหลังนี่ไม่รู้เห็นหรือเปล่าและนี่ก็เป็นจุดกำเนิดรองเท้าด็อกเตอร์มาตินครับที่เกิดขึ้นจากคุณหมอที่เล็งเห็นว่ารองเท้าที่เขาใส่อยู่เนี่ยมันไม่ตอบโจทย์ก็เลยพัฒนาเองซะเลยกลายเป็นรองเท้าที่ขายดีมากๆเลยในปัจจุบันนี้ครับหลังจากที่ดรมาตินเนี่ยมาผลิตที่อังกฤษแล้วก็วางขายในประเทศอังกฤษอ่ะการวางจำหน่ายของดรมาตินในช่วงแรกอ่ะมันก็ได้รับความนิยมมากครับแต่ว่าเป็นการได้รับความนิยมจากกลุ่มคนชนชั้นแรงงานชนชั้นกลางที่ทำงานหนักไม่ว่าจะเป็นบุรุษไปรษณีย์ช่างไม้ช่างประปาตำรวจพนักงานขายของพนักงานส่งของครับเพราะว่ารองเท้าอ่ะมันถูกแล้วมันก็ใส่สบายมันเป็นรองเท้าเพื่อสุขภาพที่ตอบโจทย์สำหรับคนทำงานหนักและอีกอย่างหนึ่งมันเป็นมันเป็นทรงบูทด้วยมันสามารถปกป้องอันตรายจากภายนอกได้บางทีเราใส่รองเท้าอยู่เงี้ยทำงานแล้วมีแบบว่าเหล็กหล่นลงมาหรือว่าประแจหล่นลงมามันก็ป้องกันได้เพราะหนังมันแข็งมันก็เลยเหมาะกับกลุ่มคนชนชั้นแรงงานครับในช่วงแรกแต่หลังจากนั้นไม่นานครับที่ประเทศอังกฤษเนี่ยก็เกิดการปฏิวัติแฟชั่นชั้นสูงขึ้นครับกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยรัฐบาลอะไม่ค่อยเห็นใจพวกเขาพยายามแบบเพิ่มภาษีเก็บแต่ภาษีคนจนให้มันสูงขึ้นส่วนคนรวยอยู่สบายกลุ่มวัยรุ่นก็เลยออกมาปฏิวัติออกมาทำตัวขบฏต่อสังคมไม่อีกแล้วฉันจะไม่ใส่เสื้อผ้าแนวหรูหราฉันจะไม่ใส่สูทผูกไทฉันจะแต่งตัวตามที่ฉันอยากจะเป็นเด็กวัยรุ่นเนี่ยหันมาแต่งตัวเซอร์ๆทำผมสีประหลาดประหลาดหันมาเจาะหูหันมาใส่เสื้อขาดขาดหันมาใส่กางเกงยีนแล้วก็หันมาใส่รองเท้าหนังอย่างด็อกเตอร์มาตินที่เป็นตัวแทนของชนชั้นแรงงานครับซึ่งไอ้วัฒนธรรมตรงนี้เนี่ยมันก็คือวัฒนธรรมพังที่เกิดขึ้นในช่วงปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นั่นเองครับและที่สำคัญครับด็อกเตอร์มาตินเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของ culture นี้เลยถ้าเกิดเพื่อนๆ search คำว่า punk style ใน in London หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เนี่ยต้องเจอพวกชาวพังใส่ด็อกเตอร์มาตินแน่นอนครับเพราะว่ามันเป็น iconic สำหรับเด็กพังเลยครับหลังจากนั้นครับดรมาตินเนี่ยก็เริ่มเข้าไปสู่แวดวงของดนตรีมากขึ้นอยู่ในหมวดของเด็กพัง เด็ก mod ที่เป็นแบบขี่สกูตเตอร์ที่ผมเคยเล่าไปใน Cafe and Racer ใช่ไหม แล้วก็เข้าไปอยู่ในวัฒนธรรมของ skinhead การแต่งตัวแนว Rock and Roll ครับ และในปัจจุบัน ด็อกเตอร์ Martens ก็มีอิทธิพลต่อแนวการแต่งตัวพวก hipster minimal style ครับ เพราะมันเป็นรองเท้าที่คลาสสิก simple แล้วก็สามารถใส่ได้หลากหลายโอกาสครับ ก็เดี๋ยวจะมาบอกทรงคลาสสิกของทางแบรนด์ละกันครับ ว่ามีทรงไหนบ้าง แล้วก็แต่งตัวแบบไหนดีที่จะให้เข้ากับรองเท้าครับ รหัสแรกที่เป็น original ที่สุดของทางแบรนด์ดีกว่ากับ หนึ่งสี่หกศูนย์ ครับรองเท้าบูทเชือกแปดรูที่ผมใส่อยู่สำหรับผู้ชายเนี่ยผมรู้สึกว่ารองเท้าบูทเนี่ยเหมาะกับการใส่ยีนใส่กางเกงยีนที่เป็นทรงกระบอกหน่อยอ่ะแล้วพับให้มันแบบว่าขึ้นมาแล้วเห็นริมกางเกงอ่ะโคตรเท่แล้วก็ใส่กับเสื้อยืดเสื้อแจ็คเก็ตเป็นอะไรที่อังกฤษมากๆเลยส่วนถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยผมรู้สึกว่ารองเท้าบูทอ่ะถ้าเกิดผู้หญิงคนไหนที่มีส่วนสูงประมาณนึงอ่ะถ้าเกิดใส่รองเท้าบูทอย่างเงี้ยกับกางเกงขาสั้นแล้วก็ใส่เสื้อยืดชิวๆอ่ะผมว่าสวยแล้วก็เซ็กซี่มากเพราะว่ารองเท้าบูทเหมือนมันจะทำให้ขาดูเรียวขึ้นไปอ่ะแล้วถ้ามัดเชือกแน่นๆอย่างเงี้ยมันก็จะดูเป็นคนขายาวขึ้นมาได้เลยอะไรเงี้ยส่วนคู่ต่อไปครับหนึ่งสี่หกหนึ่งก็เป็นรหัสคล้ายกันกับตัว original เนี่ยแต่ว่าตัวนี้มีเชือกแค่สามรูหนึ่งสี่หกหนึ่งเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเหมาะกับสายแบบฮิปสเตอร์สายมินิมอลเพราะว่าตัวรองเท้าอ่ะมันมีความมินิมอลอยู่ในนั้นนะครับมันมีเชือกสามรูแล้วมันไม่ได้ร้อยยากแล้วมันก็สามารถสวมใส่ง่ายซึ่งมันก็ตอบโจทย์ความแบบว่า less is more เนื้อน้อยแต่มากเป็นรองเท้าหนังที่ทนสามารถใส่ได้หลากหลายสไตล์สำหรับหนึ่งสี่หกหนึ่งโอเคไปต่อที่คู่ต่อไปดีกว่าครับกับ Chelsea Boot ครับคู่นี้เนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นรองเท้าที่เจ๋งมากๆครับเพราะมันมีฟังก์ชันสองแบบด้วยกันหนึ่งก็คือมันเป็นทรงบูทแต่ว่าไม่ต้องสวมเชือกเพราะมันมียางรัดอยู่ข้างๆก็ใส่ง่ายแล้วก็มีความแบบรวมกันระหว่างรองเท้ามีเชือกกับรองเท้าบูทก็เป็นอะไรที่แปลกดีครับแต่ที่สำคัญเลยผมรู้สึกว่าคู่นี้มองไปอ่ะรู้สึกถึงความมีสไตล์ที่มันแตกต่างจากคู่อื่นๆผมไม่ค่อยเห็นคนใส่รองเท้าคู่นี้เยอะนะครับแต่ถ้าเกิดเห็นทีไรอ่ะจะรู้สึกว่าคนที่ใส่คู่นี้โอ้โหแฟชั่นจัดจ้านมากเป็นคนที่สนุกกับการแต่งตัวแล้วก็มีความแบบทะมัดทะแมงครับเพราะว่าตัวรองเท้ามันบอกอย่างนั้นน่ะมันเป็นรองเท้าบูทไม่มีเชือกใส่ก็ง่ายถอดก็ง่ายที่สำคัญครับแต่งตัวได้หลากหลายแนวลองดูครับสำหรับคนที่อยากจะแตกต่างครับคู่นี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีเลยครับโอเคไปต่ออีกคู่หนึ่งดีกว่าครับเป็นรองเท้าที่มีความคลาสสิกแล้วก็มีความแบบว่า modern มีความสนุกอยู่ครับชื่อรุ่นว่า Teasel Loafer ครับผมรู้สึกว่าคู่นี้เหมาะกับคนที่มีความเนี้ยบอยู่ในตัวแล้วก็เป็นคนที่ชอบแต่งตัวจัดๆอยู่คือการแต่งตัวเนี้ยบๆเนี่ยปกติรองเท้าโลเฟอร์เนี่ยมันก็จะเหมาะกับสูททั้งตัวเลยใช่ไหมแต่ถ้าเป็น Teasel Loafer คู่นี้ผมรู้สึกว่ามันสามารถแต่งได้มากกว่านั้นบางคนอาจจะชอบแต่งกับแฟชั่นจัดๆก็ได้หรือว่าจะมาใส่กับกางเกงผ้ากางเกงยีนก็ได้เหมือนกันครับสมมุติว่าวันนี้จะใส่ไปทำงานออฟฟิศแต่งตัวแบบว่าทำงานทำงานหน่อยก็ได้หรืออีกวันหนึ่งจะแต่งตัวไปเดินสยามใส่ขาสั้น ใส่กางเกงยีนก็ได้เหมือนกันครับเป็นรองเท้าที่ดูแบบว่าครบรสครับระหว่างเนี้ยบกับความแบบสนุกสนานครับคู่สุดท้ายครับเป็นรองเท้าแตะของ Doctor Martens ครับ sandal รุ่นนี้ครับผมรู้สึกว่าเหมาะกับ fashionista ตัวจริงอะสมมุติว่าวันนี้ฉันจะใส่รองเท้าแตะแต่ฉันก็จะไม่ใส่รองเท้าแตะธรรมดาฉันจะต้องใส่รองเท้าแตะหนังอะที่มันมีมีชั้นมี layer มีมีความแบบว่าหรูหราของแบรนด์อยู่อย่างเงี้ยโอ้โหคู่นี้เนี่ยเหมาะมากครับแต่ส่วนตัวนะผมรู้สึกเลยนะว่ามันออกจะเหมาะกับสาวๆมากกว่าผู้ชายเพราะว่าไม่รู้ดิผมรู้สึกว่ามันเหมาะกับสาวแต่ว่าผู้ชายก็แต่งได้นะแต่ว่าผมมองว่าถ้าเกิดผู้หญิงใส่น่าจะสวยเลยใส่กับกระโปรงใส่กับกางเกงขาสั้นเนี่ยโอ้โหน่าจะสวยเลยครับคู่นี้เหมาะสำหรับคนที่ fashionista ตัวจริงเลย จริงๆ Doctor Martens เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ไป X กับแบรนด์อื่นวงดนตรีหรือพวกสิ่งของทั่วไปเยอะมากเลยแต่วันนี้เนี่ยผมหยิบคัดตัว top ๆที่ผมชอบมาห้าคู่ครับคู่แรกเนี่ยเป็น Doctor Martens ครับ X กับ The Who ครับวงดนตรีอังกฤษใช่ไหมก็สวยมากคู่นี้มันก็เป็นทรงหนึ่งสี่หกหนึ่งแล้วก็เป็นสกรีนสีสามสีมีแดงมีขาวมีฟ้าก็เหมาะสำหรับ mod style ครับเป็น Doctor Martens X The Who เป็น X กับวงดนตรีครับส่วนคู่ที่สอง Doctor Martens X Supreme ก็แบรนด์สเก็ตแบรนด์ street ที่เราคุ้นเคยกัน Doctor Martens ก็ไปทำด้วยครับสวยงามครับมีความเป็นหนังแล้วก็มีความ street อยู่ครับคู่ต่อไปก็เป็น Doctor Martens X กับ Sex Pistols ครับก็เป็นวงพังชื่อดังของประเทศอังกฤษเลยสำหรับคู่นี้ผมชอบมากกับคำว่า God Save the Queen ที่แปะอยู่ตรงหัวรองเท้าสวยจริงๆครับสี่ก็คือ Doctor Martens X Hello Kitty ครับก็ไปแจมกับสายหวานๆบ้างเด็กๆบ้างเพราะว่าจริงๆแล้ว Doctor Martens เนี่ยก็มีรองเท้าหนังที่เป็นแบบเด็กด้วยซึ่งถ้าผมมีลูกเนี่ยโอ้โหยังไงผมก็ต้องซื้อให้ลูกใส่แน่นอนอันสุดท้ายที่ผมชอบก็คือ Doctor Martens X The North Face ครับก็รองเท้าหนังกับแบรนด์เดินป่าเนอะไม่คิดว่ามันจะมาคู่กันได้แต่มันก็คู่กันได้ครับและที่สำคัญดีไซน์ก็สวยมากเป็นหนังกลับสำหรับใครที่อยากจะซื้อเก็บหรือว่าอยากจะซื้อใส่ไปเดินป่าก็ได้เหมือนกันครับ Doctor Martens ตัวพื้นมันก็สามารถใส่เดินป่าได้ประมาณหนึ่งครับ
Caffeine tea. I stand for for a minute. What's happening to me? That's the fuss going around my head. That's the beat buzzing in my head. That's the juice going in my head. Anyone find my head?
เห็นไหมครับว่ารองเท้าแบรนด์ที่มันเกิดขึ้นจากคุณหมอคิดค้นนวัตกรรมขึ้นมาเพื่อให้ตัวเองได้ใส่รองเท้าที่มันสบายมันจะกลายมาเป็นรองเท้าที่ขายดีที่สุดแบรนด์หนึ่งในโลกในปัจจุบันนี้เลยอ่ะสำหรับลูกคลิปนี้ครับก็ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับเชื่อว่าวันนี้เนี่ยสนุกสนานเลยกับแบรนด์รองเท้าหนังที่มีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนานสำหรับลุคคลิปหน้าครับผมจะมาพูดถึงเรื่องอะไรก็ฝากติดตามด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับครับดูแลสุขภาพครับหวังว่าจะได้ออกไปถ่ายนอกสถานที่เร็วๆนี้ครับผมคิดถึงข้างนอกเหลือเกิน สวัสดีครับ